เฮ้ยห้าหมุนยังไง โอ้ยเกิน เออคิวยังมาอยู่ตรงนี้มา ไปคูณสองไปเออคูณสามไปพันสองบาทเออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมมาเจอกันนาคินแล้วนะเพื่อนนะกับเกม น้องหมูของเราผมค่าย พี จี แล้วนะทุนที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะเปิดประเดิมไปดีเบทสามสิบบาทไปก่อนนะครับผมเออมาวันนี้จะแตกหรือเปล่าเอ่ยนะ เออ อืมอ่านี่เก้าบาทดอกแรกไปก่อนใจเย็น มาดูซิว่าเบทสามสิบเรากับทุนน้อยๆจะเข้าหรือเปล่านะทุกคนนะวันนี้นะ มารอชมกันดูให้ท่านถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเล่นนะผมไหนนะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะเออมาเล่นมาตามกันได้นะครับผมนะก็ฝากของขั้นต่ำแค่สิบบาทนะฝากได้ธนาคารแล้วทูมันนี่ว่าเด็ดเลยนะครับผมนะเออ ไม่เชื่อก็ลองมาเล่นดูก็ได้คุณนะว่ามันแจกจริงมันได้จริงนะครับผมนะ ไม่เคยขี้โม้หรือไม่เคยอะไรนะผมนะที่นาคีเล่นก็เอาเงินจริงๆมาเล่นเลยนะคุณนะ เออ เอามาลองให้เพื่อนๆดูว่าเออแม่งมันได้จริงว่ะเออเนี่ยเห็นไหมมันแตกมันเข้าฟรีเฉยเลยนะเพื่อนมาดูดิว่ามันแตกหรือเปล่าเข้าฟรีดอกนี้นะเพื่อนนะเข้าฟรีเบสสามสิบด้วยนะเพื่อนนะ กับสูตรของนาคินเองนะผมนะทุนน้อยเบ็ดเยอะนะคุณนะ <laughs> นาคินชอบเล่นอย่างเงี้ยมันรู้สึกสะใจดีนะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะแต่เป็นความรู้สึกมันมันเหมือนมันจะเกี่ยวมันแบบเราทุนเข้ามาน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันชอบแตกเนี่ย พอเราทุนเข้ามาเยอะๆมันไม่ชอบแตกเลยนะผมก็เลยทำวิธีแบบว่ารอทุนน้อยๆดูแล้วก็แบบว่าลองเบ็ดหนาๆดูนะนะเออ มาลองทำตามได้นะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวผมนะคินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเออก็ฝากถอนขั้นต่ำแค่สิบบาทจริงๆนะผมนะฝากได้ธนาคารทรูมันนี่เด็ดอีกอย่างเลยนะผมนะเขามีโปรโมชั่นนะผมนะเว็บไซต์ที่นาคินเล่นนะ เขามีโปรโมชั่นเยอะมากนะผมนะทั้งโปรโมชั่นแนะนำเพื่อนโปรโมชั่น อ่าคืนค่าเสียค่าเฮ้ยไม่ใช่คืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะเออ โปรโมชั่นอะไรอีกว่า อืม โปรโมชั่นอ่าวันเกิดเออใครเกิดเดือนนี้ก็มารับเครดิตฟรีได้เลยนะครับผมเออ มา มารอชมเกมกันต่อดีกว่าเพื่อนมาโปรโมทไปเยอะไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่หน้าม้าหรืออะไรนะผมนะอยากให้มาลองจริงๆนะผมนะ เออนาคินเรามาเล่นแล้วมันได้จริงๆนะผมนะช่วงนี้ว่างๆแล้วก็ลองมาเล่นดูว่าเออมันไม่มีอะไรทำว่ะเงี้ยก็ลองมาเล่นดูมันได้เงินจริงๆนะผมนะแต่ไม่รู้วันนี้จะแตกหรือเปล่านะผมนะเมื่อกี้ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ แตกมาแล้วนะผมนะเมื่อกี้นะ เฮ้ย อืมมาดิมาดิ อืมสวย ไหลไปดอกนี้หกบาทไว้ก่อน bet สามสิบแล้วเว้ย มาดิตัวคูณมันค้างให้นะคนนะถ้ามันแตกหรือว่าถ้ามันไหลยาวนะคนนะ หรือ bet สี่สิบไปดีกว่าหรือห้าสิบห้าสิบมันซื้อไม่ได้นะคนนะ สามสิบสามสิบซื้อได้ปะเพื่อนละ ซื้อสามสิบไปเลยแล้วกันนะ ดูซิว่าจะแตกหรือเปล่าเอ่ย ว่าจะเกลือให้ ตอนชอบซื้อนะมันไม่ชอบเกลือมันชอบแตกให้นะเฮ้ยนะแต่ให้ตอนหมุนอะ ถ้าหมุนเองอะเพื่อนแตกดีมากเลยนะ ถ้ามันเข้าฟรีนะหมายถึงถ้าตอนมันเข้าฟรีนะถ้ามันแตกถ้าถ้าถ้ามันแบบหมุนนอกอะ หมุนนอกแล้วมันเข้าฟรีอะมันชอบแตกเยอะนะนะแต่พอเราซื้อนะมันไม่ชอบแตกเหมือนมันล็อกยังไงก็ไม่รู้ว่ะความรู้สึกนะไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่า
นะ
เออเอาดิ
เหมือนมึงเหวออะ
ลาดีครับผม ว่าจะไหลต่อ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทไปก่อนชิวๆ หมุนสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ตอนนี้ได้มาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเลขโคตรสวยนะเพื่อนเออ มาซื้อไปอีกเท่าไหร่ดีเอ่ยเพื่อน bet ยี่สิบมันเท่าไหร่พันห้าเนี่ยผมไม่ได้นะเพื่อนนะเออหมุนเล่นๆก่อนนะกัน ซื้อไม่ได้นะเพื่อนอย่าบอกว่าเข้าให้นะ bet ห้าสิบนะนี่ เข้าให้นี่มันเทิงเลยนะนี่โอ้โห ยังมาอยู่หนึ่งร้อยบาท โอ้โหด้วยจะไหลต่อ ตัวเดียว โอ้โห มาอีกสองร้อยยี่สิบห้าบาท ตัวเดียวตัวเดียว โอ้โหสวยดิเงี้ยโอ้โห scatter ห้าตัวด้วยเอาเอา เอาแล้วไงเอาแล้วไงน้องหมู ผมว่าจะไม่เข้าให้นะเมื่อกี้นะผมไม่ได้หวังเลยน่ะ แล้ว bet ห้าสิบด้วยนะเฮ้ยประเด็นอ่ะ โอ้โหสามร้อยสามสิบบาท โอ้โหว่าจะไหลยาว เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ต้องแตกแล้วแหละเออนั่นแหละครับผมสองร้อยไปตรงนี้ มา โอ้โห เฮ้ยห้าหมุนยังไง โอ้ยเกิน เออคิวยังมาอยู่ตรงนี้มา ไปคูณสองไปเออคูณสามไปพันสองบาทเออ มาดิมาดิ มาดิเอาเอาแล้วไง โอ้โหสองหมุนซ้ายว่าไง หมุนซ้ายว่าไง โอ้โหเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ถือกำไรอยู่นะเพื่อนนะทำเป็นเล่นนะวันนี้นะ bet ห้าสิบเข้าก็ถือว่าดีแล้วเห็นไหมถ้าคิดใช้สูตรนี้นะผมนะ ลองเล่นดูลองตามดูได้นะผมนะเออก็สำหรับนี้นะคินต้องพอขอตัวลาไปก่อนนะผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครสนใจก็กดลิงก์เล่นได้นะเพื่อนเด้อ สวัสดีสวัสดีครับผม